มาแล้วจ้า มาแล้ว สควิดเกม ซีซั่น 2 จากเดิมที่ผู้กำกับนักเขียนและผู้สร้างฮวังดงฮอก เก่งเวอร์ คนเดียวทำทุกอย่างเลยจ้า อ่ะ นอกเรื่องกับเรื่องเดิมแป๊บฮวังดงฮอก ผู้กำกับชื่อดัง เคยได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่ายังไม่มีแผนที่แน่ชัดสำหรับซีซั่น 2 เขากล่าวว่าแค่คิดถึงมันก็ค่อนข้างเหนื่อย แต่ถ้าผมจะทำผมจะไม่ทำคนเดียวอย่างแน่นอน คิดว่าจะต้องใช้ทีมนักเขียน ผู้กำกับที่มีประสบการณ์หลายคน ก็มันดังแล้วอะเนาะเลยต้องใช้มืออาชีพซะหน่อย แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา ผู้กำกับซีรีส์ดังฮวังดงฮอก ได้ออกมาสัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์ The Times ว่ามีแผนสร้าง สควิดเกม ซีซั่น 2 แล้วจ้า โดยจะเน้นไปที่เรื่องของตำรวจ และละครหลักอย่างฟอนต์แมน ในซีซั่นแรก ได้มีการเปิดเผยตัวแล้ว แต่ยังมีปมปริศนาอีกมากมายเกี่ยวกับเขา โดยอาจจะมีการกลับมาของตัวละครหลัก อย่างซองกีฮุนและตำรวจนักสืบ ที่โดนยิงตกหน้าผาไปอย่างฮวังจุนโฮ จะไม่มีได้ยังไงอะเนาะก็หล่อซะขนาดนั้น แถมเป็นน้องชายของฟอนต์แมนด้วย เรายังอยากรู้เลยว่าเขาอะตายไหม และทำไมฮวังอินโฮผู้ชนะเกมในปี 2015 ถึงกลายมาเป็นฟอนต์แมนได้ และจบซีซั่นเราก็เหมือนว่าเขาอะเป็น host เกมคนต่อไปด้วย เอาเป็นว่าปมเยอะจริง ๆ จ้า รอติดตามเอาแล้วกันค่ะ ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน ถ้ามาเมื่อไหร่เราจะมาแจ้งอีกทีนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปด้วยค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย